สวัสดีครับพบกับผมช่อง ok man tnt อีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็มีโมเดลดาบคาตานะนะครับเป็นของจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ซื้อมาประมาณ5อันนะผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับผมก็จะเอามารีวิวนะครับผมก็สามารถเล่นกับ1ต่อ6ได้นะที่ผมดูมานะโอเคเรามาดูของกันเลย นี่ฮะก็จะเป็นโมเดลนะฮะดาบนะครับ ฟิงก็นี่ผมก็ได้สั่งมาทั้งหมด5อันนะ ซึ่งมันเป็นวัสดุ die-cast นะครับผม die-cast ก็คือเหล็กนะครับ ก็ มันจะเป็นดาบของใครก็ไม่รู้นะนี่ นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมรู้นะ นี่น่าจะเป็นดาบของอิโนสุเกะนะครับผมไอหัวหมูนะจากดาบพิฆาตอสูร ผมได้สั่งมา2อันนะนี่แล้วก็มีนี่นะครับ ชิงนะฮะเป็นที่วางดาบนะครับ อันนี้ผมได้สั่งมา4อันนะ ผมแอบประกอบไปแล้ว1โอเคเดี๋ยวเราไปแกะซองกันเลยเนาะ โอเคครับก่อนที่เราจะไปดูดาบแล้วก็มาดูที่วางดาบก่อนเนาะโอเคเราไปแกะซองกันดู ซิปนะฮะนี่แบบนี้ ชื่อ ฟิงนะฮะก็จะมีนี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราต่อกันเลย อันนี้มันก็ต่อไม่ยากนะฮะก็แค่เสียบลงไปแบบนี้นะ ดูด้านที่มันจะมีรูนะฮะมันจะมีรูอยู่นะฮะมาใส่ ชึบเข้าไปแบบนี้ ใส่ผิด ต้องใส่งุ้มลงอย่างนี้นะฮะ โอ้ยมือจะสั่นไปไหนเนี่ย โอเคได้ละ1อันนี่แบบนี้ ซิงนะฮะนี่อันแรกของเรานะครับก็เป็นดาบจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะนี่เป็นวัสดุไดแคสนะฮะแต่เป็นภาษาจีนนะ ฟึบ แล้วก็มีหน้าของท่านอุโรโคโดกินะฮะ เป็นอาจารย์ของทันจิโร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเลยเนาะ นี่นะฮะ รายละเอียดของดาบก็ถือว่าเป็นไดแคสแล้วก็เหล็กนะฮะ นี่ฮะ ปอกดาบเป็นพลาสติกนะตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะ ก็ถือว่าสวยเลยนะ โอ้เท่ครับ โอ้เสียงเท่นะ <laughs> โอเคสำหรับอันแรกนะครับ โอเคครับนี่อันที่สองเนาะ โอ้ครับสวยนะ นี่ครับ สวยนะ เท่เหมือนเดิมครับ โอเคไปดูอันต่อไปกันนะฟึบนะฮะ อันนี้ผมสั่งมา2เล่มนะ ไม่รู้ว่าเป็นดาบของใครนะครับผมในเรื่องนะ นี่แต่มันสวยดีนะ จบไปนะครับ เอาไปวางไว้ที่วางดาบอย่างเท่ นี่ฮะดาบของอิโนสุเกะนะครับ อันนี้ กล่องเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ โอ้ดาบอิโนสุเกะสวยนะ เงาเงามาเลยครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะฮะเป็นพลาสติกหุ้มยางนะ แล้วก็ ตรงด้ามดาบด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ เฟี้ยวครับ ไม่ติดไม่อะไรเลยนะ นะครับแต่อันนี้เป็นดาบที่ผมซื้อมาไว้นานแล้วนะ นี่ มันเป็นดาบพลาสติกธรรมดาเนี่ย5 บาทเองนะ ที่ว่าถูกมากเลยนะผมซื้อแถวบ้านผมนะมันมีขายผมก็เลยซื้อมา ฟึบนี่เท่เหมือนกันนะครับ แต่พวกนี้มันจะดูดีกว่านะนี่ อันนี้ผมก็ได้มาราคาประมาณ100 กว่าบาทเลยนะ ก็5 อันก็แพงอยู่นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะพุ่งไปกี่บาทแล้วนะ นี่ มันตกอยู่อันละ100นะครับผมบางร้านก็เห็น90 บาทนะ ก็ประมาณนี้เนาะดาบ ราคาที่เขาขายกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ให้มาดูดาบโมเดลเนาะว่ามันเล่นกับโมเดล1:6ของเราได้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมลองให้นางถือดูนี่ครับทำเป็นท่ากำลังชักดาบออกโคตรเท่เลยนะ ชื่อนะฮะ เท่จริงนะครับผม ผู้หญิงถือดาบนี่เท่นะ ฟืบ ก็ข้างหลังก็นี่ เฟี้ยวครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมเลยเนาะคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรก็บ๊ายบายเฮโยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ